ต่อมาในปี สองพันสี่ iMac G ห้า เป็นเครื่องแรกที่ใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel และมีการออกแบบที่เรียบง่ายดูเพรียวบาง iMac G ห้า เป็นรุ่นที่ สาม ของซีรีส์ iMac และเปิดตัวในปี สองพันสี่ iMac G ห้า ออกแบบโดยโจนาธาน ไอซ์ด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยม และมีหน้าจอไวด์สกรีนขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และ ยี่สิบ นิ้ว ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์จะอยู่ด้านหลังของจอแสดงผล ซึ่งติดอยู่กับขาตั้งโลหะ iMac G ห้า มีโปรเซสเซอร์ PowerPC G ห้า ที่มีความเร็วตั้งแต่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ถึง สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ พร้อมแรมที่ สองร้อยห้าสิบหก เมกะไบต์ ถึง ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์ และฮาร์ดไดรฟ์อยู่ที่ แปดสิบ กิกะไบต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ กิกะไบต์ นอกจากนี้ยังมี Super Drive สล็อตโหลดเล่น ซี ดี burn ดี วี ดี ได้ iMac G ห้า มีการเชื่อมต่อแบบ Ethernet AirPort Wi-Fi และ Bluetooth ในตัว รวมถึงพอร์ต ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์